กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่านเข้ามาหับส้มซ่องน้องคำนำโชคพี่น้องเฮากับสิพาพี่น้องไปหลอด สิพาพี่น้องไปหลอดตลาดเนาะ เฮาก็บ่เคยไปจักเทื่อได้สิพาพี่น้องไป
หนาวกระดอก
แม่นหนาวหนาว
เย็นสุดยอด
ไปกับน้องน้ำพ้นพี่น้องเอ้ยจักสิไปซื้ออิหยังเนาะไปเบิ่งนำกันว่า เฮาสิซื้ออิหยังบ่แม่นตลาดเขาเลิกแล้วบ่จัก
เจ้าอันมาตั้งแต่ตีสามนะ
เออมาแต่เช้าๆพุ เออ
ไป อัน
พี่น้องอันนี้เฮาก็มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ว้าโถบ่เคยเห็นน้องคำบ่เคยออกมาแต่เฮือนแต่บ้านพี่น้องบ่เคยออกมาแต่เฮือนจักเทื่อ สิมาเห็นมื้อนี้แหละให้บ่าวต้นกล้าเอาน้องไอคิว ป๊าดโถ พี่น้องเฮาก็มาฮอดแล้วเนาะเฮาช่วยพี่น้องหาเลาะเด้อบัดนี้
เกียดเด้อเกียดเด้อ เกียดจ้าเกียด
เครียดบ่
ย่าเจ้านันยานอยู่แต่ว่าความผู้พันไปส่งน้องหวังผม
<laughs> เพิ่นคลายเครียดพี่น้องเอ้ย
มา
ปะ
มามามา
อันแนงมีแนวมักแล้วเนาะ <laughs> น้องน้ำเพิ่นเพิ่นมีแนวมักพี่น้อง
อยากเลยเดี๋ยวฉันยาว เดี๋ยวฉันยาว
โอ้ยฮู้แล้วฮู้แล้ว
ฮะ
ไปเบิ่งบ่ปะ
วันที่ชื่อ
น้องน้ำพ้นไปเบิ่งพี่น้องเพิ่นมีแนวมักอยู่ในตาเพิ่นนี่แหละเพิ่นนะ
บ่ไปเลย
<laughs> อยากได้สบตีนให้ ไอ คิว อยู่อันทงตีนน้อยๆนะ อ๋อเพิ่นมีแนวมักในตาเพิ่นแบบนี้เนาะ โตเท่าไรหาเนาะ โอ้
ห้าร้อยบาท
ป้าเพลงเนาะ อ๋อ บ่เคยมาเบิ่งจักเถื่อแปลกหูแปลกตาพี่น้องเอ้ย อะแดงเราไปทางไหนซะก่อนปะ ปะเฮาสิพาพี่น้องเลาะไปเบิ่งทางนั้นเนาะ นาน้องคำบ่จักแม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ย ตื่นนอนก็พากันมาแล้ว ปะ
เออทุบทุบทุบ เอาเรื่องนี้เรื่องนี้เอ
ไปเฮาสิซื้ออีกนี่เฮาเราไปเบิ่งทางนั้นซะก่อนเนาะ ถ้ามาจังมาเบิ่งทาง <coughs> ป้าเพิ่นขายหลายอย่างอีหลีเนาะเฮาคิดว่า น้องคำบ่เคยออกมาแต่เรือนจักเทื่อพี่น้องเอ้ยหาก็สิพาพี่น้องออกมาเลาะเปิดหูเปิดตาในจักบาท บ่ได้ค่อยออกมาเลาะ <coughs> นี่ก็น้องไอคิวยังนอนอยู่ให้พ่อเพิ่นเบิ่ง ป้าคนก็หลายอยู่เนาะ ตลาดนัดวันจันทร์พี่น้อง
หอมบ่เว้ย มาหาเราบางครั้งขีดก่อน
ป้าเตอ คนขายหลายอีหลี
ว่าลูกฟัง เมื่อน่ะเขาว่านี่ว่าเขา
น้องน้ำพ้นเพิ่นสิซื้อผักกาดขาวพี่น้อง
สี่ห่อเช้ามันหนาว ขายสี่มันหนาว มันห่อนเลยขายแพง
นี่น้ำผักพี่น้องเพิ่นขายน้ำผัก แม่น พี่น้องเพิ่นสิซื้อข้าวจี่ อืมสิจ่ายบ่ ข้าวจี่ยามหนาวเนาะปะ
หิวข้าวลุกแต่เด้อ
เอ้อ ป้าโถเพิ่นขายปิ้งไก่พี่น้อง เพิ่นขายหลายอย่างเลยเนาะบังคลามก็มี บ่บ่ได้เอาดอก น้องน้ำฝนอยาก เอาซะนะ บังคลามเนาะ เท่าไรคะยี่สิบบาทปะ
สหบาท
โอ้ยี่สิบห้าบาท ปะเฮา พาพี่น้องเลาะตั้งซอยนี่เนาะจังออกไปทางพู้นเลย ออกไปเบิ่ง เฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องพาพี่น้องมาเลาะเฮาก็ซื้อหมูโลหนึ่ง ซื้อหมูโลหนึ่งเมื่อ มาไว้ทอดไว้ผัด อืม เป็นขายหลายอย่างอะไรป้า น้องน้ำพลพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งอัน อ่ะหวดบ่อ่ะไม่หวดนะ หวดอีหน่วยทลายมวยจะมวยหรือหวดก่อนหนึ่ง <laughs> หวดพี่น้อง เออเรียกเอา น้องน้ำพลเพิ่นเรียกหวดพี่น้อง หวดมันขาดแล้วในเฮือนเพิ่นสิเอาหวดไปนะบ่ ป้าเถอะ น้องคำบ่เคยมาจักเทื่อ บ่เคยออกจากเฮือนมื้อนี้มาหาก็สิได้มาเฮา มาก็สิบ่เฮิงแล้วเฮาก็สิพาเมื่อเนาะ ป้าเถอะ ขายหลากหลายอย่างอะไรค่ะเฮาก็สิมาพ้อมาเห็น เดี๋ยวเราไปเลาะตลาดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ซื้อซื้อถุงตีนให้น้องไอคิว
เปิดให้ตุ้มแต่รับใจได้
<laughs>
เบิ่งแน่นี่เขาทายได้ครับ ปลาหมึกนี่งามๆ
ปลาหมึกพี่น้องปลาเป็นแผ่นค่ะแถวน้อยยาย
คากะลิน
อืม
เหนียวกุดกุด
ปลาหมึกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ไม่สด
<laughs> แม่นอันนี้ก็ข้าวปุ้นนมจีน โอ๊ย แดดแห้งเลย ป้าเสื้อผ้ามันจะเสื้องามๆเนาะ คือสิแพงเนาะ
หาร้อยเบิดซิดเลยนะ
แม่นเบิดสิทธิ์เลย
เบิดซิดเลยหาร้อย
เบิดสิทธิ์เลยค่าแรงไปทำงาน ทงน้องน้ำพ้นเพิ่นสิซื้อหมักแตง หมักแตงอ่อนๆบ่ โอ้หมักแตงอ่อนๆพี่น้อง แม่น พี่น้องคลิปหน้าก็สมมาพาควรสิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง